สวัสดีจากแม่บ้านชนบทญี่ปุ่นจังหวัดยามางาตะค่ะ เปิดคลิปมาด้วยบรรยากาศการตากข้าวของทุ่งนาแถวบ้าน ปกติแล้วเนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็นการตากข้าวแบบนี้เท่าไหร่แล้ว หลังเกี่ยวข้าวเนี่ยก็จะตากข้าวในทุ่งนาทันที ตากไว้หลายวันจนแห้งสนิทเลย วันนี้ก็จะพาไปเข้าสวนด้วยกัน เป็นสวนปลูกผักที่พ่อปู่ยกให้ใหม่ที่อยู่ติดกับภูเขา บรรยากาศวันนี้ก็ดีมากฟ้าโปร่ง ทุ่งนาแถวบ้านพ่อปู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้าวกันหมดแล้ว ส่วนเจ้ามัดขาวๆมัดใหญ่ๆเนี่ยก็เป็นฟางข้าว ก้อนหนึ่งมัดหนึ่งเนี่ยใหญ่มากๆนาข้าวบางแปลงที่รอเก็บเกี่ยวเนี่ยต้นข้าวและรวงข้าวเนี่ยก็เป็นสีทองสวยสุดๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยทำนาได้ปีละครั้ง ช่วงหน้าหนาวช่วงหิมะเนี่ยก็ต้องพักแปลงปลูก เมล็ดข้าวของญี่ปุ่นเนี่ยลักษณะเมล็ดข้าวก็จะป้อมๆสั้นๆกว่าของไทย แถบบ้านพ่อปู่แม่ย่าเนี่ยก็เป็นทุ่งนาทั้งหมดเลย มาเอาเครื่องตัดหญ้าที่บ้านพ่อปู่ก็เจอพ่อปู่แม่ย่าอยู่หน้าบ้านพอดี ขนอุปกรณ์ทำสวนและเครื่องตัดหญ้าเนี่ยใส่รถบรรทุกเล็กไป เอ็มมาจังก็มาด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวให้อยู่กับพ่อปู่แม่ย่า ช่วงเนี้ยที่ญี่ปุ่นยุงเยอะแมลงเยอะตามไปเข้าสวนด้วยไม่ได้ นอกจากอุปกรณ์ตัดหญ้าแล้วเนี่ยก็มีปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่ไปด้วย ไปเตรียมแปลงปลูกผักใหม่ในหน้าหนาว พร้อมแล้วก็ไปกันเลย แปลงปลูกผักเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ไม่ไกลบ้านพ่อปู่เลย ถ้าเดินมาเนี่ยก็เดินมาได้ แต่ว่าต้องขนอุปกรณ์มาด้วยก็ขับรถมาดีกว่า เผื่อเจอหมีแล้ววิ่งหนีไม่ทันอีกใครที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยปีนี้จะทราบเลยว่าหมีเนี่ยชุกชุมมาก คนเจอหมีเยอะมากแล้วก็ทำร้ายคนเยอะมาก ถึงแม้ว่าแปลงผักตรงนี้จะมีบ้านอยู่ติดแต่ก็เป็นบ้านร้างที่ค่อนข้างวังเวง ไม่ได้เข้ามาดูแลตัดหญ้าที่แปลงผักนี้นานมากๆ ตอนนี้หญ้าก็สูงยาวพ้นหัวแล้ว ปกติเนี่ยพ่อปู่จะคอยมาช่วยตัดให้ แต่ชอบตัดไปโดนผักที่แม่เอมม่าจังปลูก ก็เลยสั่งพ่อปู่ไว้ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้คอยเข้ามาตัดเอง เครื่องตัดหญ้าที่ใช้แบตเตอรี่แบบนี้ก็สะดวกมาก แต่ก็ต้องมีแบตสำรองชาร์จมาไว้หลายก้อนเลยแหละ ดูหญ้ารกแล้วก็ลามออกมาที่ถนนแล้ว เห็นหญ้ารกๆเยอะๆแบบนี้แต่ก็ยังมีแปลงมันหวานที่ปลูกไว้เนี่ยที่เห็นตรงนี้รกแข่งกับหญ้าเลย ปลูกเป็นครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าจะเก็บได้เมื่อไหร่ ก็เลยจะลองหาถอนขุดหัวเขาไปดูสักหัวสองหัว ปลูกเนี่ยไม่รู้ด้วยนะว่ามันจะลงหัวหรือเปล่า มาลงปลูกทิ้งไว้แบบไม่ค่อยได้มาดูแลอะไร ไม่ค่อยมีความรู้ในการปลูก แต่ก็อยากลองปลูกไปหมดจริงๆ อาศัยเรียนรู้เอาตอนที่ปลูกเองนี่แหละ ใช้มือขุดๆไปเนี่ยก็เจอหัวมันแล้ว รู้สึกได้เลยว่าหัวใหญ่มากหัวนี้ เป็นมันหวานพันธุ์เบนิฮารุกะ เป็นพันธุ์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความหวานอร่อย วันนี้ก็ยังไม่ขุดไปทั้งหมดนะ จะลองขุดไปแค่หัวสองหัวพอ พอเห็นแปลงผักของคนอื่นแถวๆนี้เขายังไม่ขุดกัน ไว้รอลอกการบ้านมาขุด พร้อมๆเขาดีกว่า ขุดขึ้นมาแล้วหนึ่งหัว หัวมันเนี่ยก็จะอยู่ติดๆกัน มันอีกหัวหนึ่งเนี่ยหัวใหญ่มาก แค่หัวนี้หัวเดียวเนี่ยก็น่าจะอิ่มท้องเลยแหละ เนี่ยดูขนาดของเขาสิ หัวใหญ่เนื้อแน่นแล้วก็ค่อนข้างหนักด้วย ไม่เคยปลูกไม่รู้ว่าจะต้องได้ไซส์ขนาดไหน ยื่นให้พ่อบ้านดูพ่อบ้านยังตกใจ เทียบขนาดให้ดูกันเลยระหว่างสองหัวที่ขุดมาได้เมื่อกี้ ตอนแรกคิดไว้ว่าจะขุดไปเผาใส่หม้ออบลมร้อน แต่หัวใหญ่ขนาดนี้ใส่ไม่ได้แล้วแหละ วันนี้ก็ขุดไปไม่กี่หัวก่อนไว้เข้ามาขุดใหม่อีกทียกแปลงเลย ย้ายหน้าที่ไปช่วยพ่อบ้านตัดหญ้ากันต่อ หญ้าที่อยู่ติดถนนเนี่ยต้องใช้กรรไกรตัดเอา ตัดเสร็จก็ต้องเก็บไปกองรวมๆกันไว้ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ลองพากแบบยาวๆทั้งคลิปเลย ปกติเนี่ยก็จะพากแค่คลิปสั้นคลิป short และทำการถอนต้นตะไคร้ที่ปลูกเนี่ยกลับบ้านกันไปด้วย ต้นตะไคร้ที่พ่อปู่เนี่ยเกือบตัดทิ้งไปแล้ว เพราะคิดว่าเป็นต้นหญ้า พ่อปู่ไม่เคยเห็นไม่รู้จักต้นตะไคร้มาก่อนด้วย ปลูกจากต้นเล็กๆแค่สี่ต้นเนี่ย ตอนเนี้ยก็แตกกอกอใหญ่เบ้อเริ่มเลย ถอนดึงแบบยากสุดๆ ตอนที่ถอนตอนแรกๆเนี่ยก็ลืมคิดไปว่าพกจอบติดรถมาด้วย ออกแรงดึงอยู่ตั้งนานแล้วแต่ละกอเนี่ยเหนียวแน่นมาก ที่ต้องถอนออกทั้งหมดเลยเนี่ย เพราะว่าที่ปลูกผักตรงนี้หิมะค่อนข้างสูงมาก ก็ต้องตัดตะไคร้หนีหนาวหนีหิมะมาก่อนเลย ไว้หมดหนาวเมื่อไรค่อยมาลงปลูกใหม่ ที่เห็นถอนอยู่เนี่ยใช้เวลาปลูกห้าเดือน ก็ได้ตะไคร้กอใหญ่ๆกินไม่หวัดไม่ไหวแบบนี้เลย ปลูกง่ายมากตะไคร้ จากต้นตะไคร้เล็กๆสี่ต้นที่มาลงปลูกไว้ ไม่ค่อยมาดูดำดูดีต้องพึ่งตัวเองเป็นส่วนใหญ่ ฝากฟ้าฝากฝนช่วยดูแล ไม่เคยมาใส่ปุ๋ยพรวนดินใดๆทั้งสิ้น ก็ยังแข็งแกร่งเติบโตมาเป็นพุ่มใหญ่ได้ขนาดนี้ ที่ตรงเนี้ยดินดีด้วยแหละ ลงปลูกผักอะไรก็งาม ลงปลูกอะไรก็ได้กิน พ่อบ้านก็ตัดหญ้าไปอีแม่ก็ถอนตะไคร้ไป ที่ตรงเนี้ยนอกจากตะไคร้มันหวานก็ยังมีเผือกญี่ปุ่น และก็มีต้นผลไม้หลายๆชนิดที่ลงปลูกไว้ ผลไม้เนี่ยลงปลูกไว้เพื่ออนาคตไม่รู้ว่าจะได้กินเมื่อไหร่ ปลูกผสมผสานไว้หลายชนิดเลยแหละ สานฝันว่าอยากมีซุปเปอร์มาร์เก็ตผลไม้ส่วนตัว อารมณ์แบบว่าอยากกินเมื่อไหร่ก็เข้ามาเด็ดมาเก็บไว้เผื่อรุ่นลูกรุ่นหลานได้เก็บกินด้วย ตะไคร้ก็กอใหญ่แบกขึ้นหลังไปเลยจ้ะ หลายๆคนเคยถามว่าทำไมไม่ปลูกขาย ที่ญี่ปุ่นนะค่าขนส่งค่อนข้างแพงนะ ยิ่งจากจังหวัดไกลๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย กลัวค่าส่งจะแพงกว่าค่าผัก เมืองที่อยู่เนี่ยไม่ค่อยมีคนไทยด้วยไม่รู้จะขายใคร อย่างน้อยก็ปลูกได้กินเอง ได้กินอาหารไทยที่สมดังใจ ถ้ามีคนไทยที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยอยากได้เนี่ยก็พร้อมแบ่งให้เลย มีพี่คนไทยที่อยู่เมืองเดียวกันเขาก็ปลูกผักเก่งเหมือนกัน ผักเขาก็เยอะมากแล้วก็มีทุกอย่าง แต่อย่างไหนที่ไม่มีเนี่ยก็แบ่งปันให้กัน และที่ขุดขุดดินต่ออยู่เนี่ยก็ขุดเตรียมแปลงปลูกผักไว้ปลูกหัวหอมในหน้าหนาว อย่าคิดว่าหนาวขนาดนี้หิมะลงขนาดนี้แล้วจะหยุดปลูกนะ ก็ยังจ้ายังมีแปลงหัวหอมต่อ เขาค่อนข้างทนหนาวทนหิมะไง ปลูกปลายปีนี้ไว้เก็บผลผลิตอีกทีหมดหนาวปีหน้า แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ายังไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเป็นการปลูกหัวหอมครั้งแรกเลย มีสองทางก็คือได้กินกับไม่ได้กิน คลิปยาวๆแบบนี้ก็เหมือนนั่งเมาส์คุยกับเพื่อน ไม่รู้ว่าภาคคลิปแบบที่ยาวเกินสองนาทีแบบนี้เพื่อนๆจะเบื่อหรือเปล่า แต่ถ้ามีคนชอบเนี่ยก็จะมาทำอีกหลายๆคลิปเลย ข้อบกพร่องในการปลูกผักของดิฉันก็คือ คลุมพลาสติกคลุมดินคลุมแปลงเนี่ยไม่สวยจ้ะ ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่ารอบเนี้ยไม่ตึงรอบหน้าก็อาจจะตึง แต่คือแปลงผักของคนอื่นแถวเนี้ยตึงเปรี้ยสวยทุกแปลง ไม่เป็นไรคิดซะว่าเป็นสไตล์ของเรา คลุมแปลงเสร็จยังไม่หายข้องใจ เดินวกกลับมาลองขุดมันหวานต่อใช้มือขุดอย่างเดียวเลยพลั่วก็ไม่ได้เอามา
ต่อ
บอกตัวเองว่าพอได้แล้วไว้กลับมาพร้อมพลั่วขุดรอบหน้าละกัน ก็ได้มันหวานไปประมาณนี้ หัวยักษ์หัวพี่เบิ้มเลยหนึ่งหัว แป๊บหนึ่งก็มีรถขับแวะมา เป็นเอ็มมาจังกับคุณปู่ค่ะ คิดถึงแม่แล้ว ได้เวลามาตามแม่กลับบ้านเห็นแม่หายไปนาน แล้วก็ตรงกับจังหวะทำสวนเสร็จพอดิบพอดี กลับมาบ้านพ่อปู่ภารกิจก็ยังไม่จบ นำตะไคร้ทั้งหมดที่ถอนเก็บมา มาล้างดินออกให้สะอาด ด้วยน้ำที่ไหลมาจากภูเขา มีไหลมาให้ใช้ฟรีตลอดปี ช่วงนี้อากาศก็เริ่มหนาวเริ่มเย็น น้ำก็เย็นมากเช่นกัน แต่ก็ล้างไปแบบเพลินๆเลย ฟังเสียงน้ำไหลผ่อนคลายแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ น้ำที่ไหลมาจากภูเขาตรงเนี้ยก็ใช้ทั้งรดแปลงผักและแปลงนาข้าวแถวๆเนี้ยก็ได้ใช้กันด้วย แต่ก็ไหลมาให้ใช้น้อยหน่อยในช่วงหน้าร้อนเพราะว่าปีนี้ฝนตกค่อนข้างน้อย ล้างตะไคร้เสร็จทั้งหมดก็กลับบ้านเลยเย็นแล้ว ขากลับก็เจอรถไฟสายดอกไม้ของเมือง รถไฟเนี่ยก็ยังเป็นลายดอกไม้ วันนี้วิ่งต่อติดกันมาสองขบวนเลย ปกติเนี่ยก็จะเป็นขบวนสั้นๆขบวนเดียว กลับมาถึงบ้านนาข้าวที่ตากข้าวไว้ ก็ทำการเก็บข้าวที่ตากไว้ที่แห้งสนิทพอดี กลับมาถึงบ้านก็ตรงเข้าครัวมาล้างมันหวานกันต่อ เอี่ยมสะอาดก็หัวสวยสีสวยเลย ส่วนตะไคร้เนี่ยก็จะเก็บสต็อกไว้กินในช่วงหน้าหนาว ได้มีตะไคร้กินแบบยาวๆกันเลยทีนี้ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเก็บใส่ช่องแช่แข็งแบบยกทั้งต้นแบบนี้ ฤดูกาลเนี่ยเป็นฤดูกาลที่ช่องฟรีซเนี่ยแน่นสุดๆ มีผักไทยอะไรก็สต็อกเก็บไว้ก่อน ถ้าแน่นเกินจริงๆก็ไปฝากไว้ที่ตู้เย็นบ้านแม่ย่าแบบสามมัดเนี้ยไปบ้านแม่ย่าเลยจ้ะ และตะไคร้ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะหั่นซอยไว้สะดวกสำหรับพร้อมใช้ กะแบ่งใส่ถุงไว้สำหรับหนึ่งเมนูพอดิบพอดี เอาไว้ใส่ยำเอยใส่ต้มยำเอยหยิบออกมาปุ๊บส่งตรงลงหม้อได้เลยแบบนั้น ที่จริงก็มีโหระพากะเพราใบแมงลักพริกผักชีข่าใบมะกรูดมะระมะเขือที่สต็อกแช่แข็งอยู่ไว้เป็นเพื่อนกันอีก ถุงและหนังยางก็พกมาจากเมืองไทย ถือว่าเป็นไอเทมสำคัญที่กลับไทยเนี่ยจะต้องซื้อกลับมา ส่วนใบตะไคร้เนี่ยก็อบแห้งไว้ชงชาดื่ม ปลูกแล้วก็ใช้ให้คุ้มทุกส่วน จบคลิปด้วยการเผามันหวานมานั่งกิน อร่อยยิ่งปลูกเองยิ่งอร่อย ไปแล้วนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
最後まで見てくれてありがとうございました。
ありがとうね。